รถไฟค่ะอีเต่าอีเต่าเมืองชลเมื่อกี้อีเจ้าหน้าที่คนเนี้ยมันบอกว่ามาเนี่ยเสียเงินหรือเปล่าเก็บตังค์หรือเปล่าเนี่ยประมาณเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่บนเนี้ยซนนะมึง อันนี้ขบวนนี้จะไปถึงเช้า นี่ฮะ ใช่เต่า เกือบซวย เกือบซวยไหมล่ะอีเต่า อีเจ้าหน้าที่เห็นมันบอกว่า มานี่เขาเก็บตังค์หรือเปล่าเราก็บอกจะเก็บได้ไงไม่ใช่หมาไม่ใช่แมวมันบอกเอาทั้งนั้นแหละเก็บทั้งนั้นแหละ แหมสัตว์จะเอาหมดเลยสัตว์ มันเดี๋ยวกูจะปล่อยทิ้งมึงดีนะเนี่ยมันไม่เสือกมากไปกว่านี้นี่ชุมทางหลังสวนสถานีรถไฟครับทุกคน นี่ฮะ ที่มีต้นทุเรียนข้างหลัง นะฮะ อีสถานีนี้ไงที่เคยเล่าให้ฟังว่าที่คนขายตั๋วเนี่ยหน้าพูดจากระโชกโฮกฮากจำได้ไหม แล้วก็บางทีก็ อย่างล่าสุดเนี่ย ขายตั๋วไปแล้วก็แคะขี้ฟันไปฮะ ไม้แคะฟันแบบว่าเป็นอันๆเลยนะฮะ ขายไปพูดไปแคะขี้ฟันไปแล้วก็แบบอะไรก็ไม่รู้อะ แต่ที่นี่มันก็ดีอย่างนะมีที่ชาร์จแบตให้ นี่ฮะ ที่ชาร์จแบตทุกคนมียังดีว่ามีห้องน้ำแต่ไม่มีพัดลมสักตัวหนึ่งนะ จะไม่มีเลยพัดลมสักตัวหนึ่งค่ะทุกคนนี่มีพระจันทร์ นี่มีที่ชาร์จแบต มีต่อ นี่ มีเวลาทุกคน มีกันถึงตีหนึ่งตีสองตีสามทุกคน ตาราง